บิ๊กหวาน นำทัพบุกตึกดังย่านห้วยขวาง ทลายรังปลวกบอสจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร พลตำรวจเอกธัชชัย ปิตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากประเทศจีนมาร่วมสืบสวนขยายผล 2 บอสชาวจีน คือนายหยี ว่านโหยว และนายหลี่ เวยเจีย ซึ่งเป็นบอสคอลเซ็นเตอร์ในตึก 25 ชั้นเมืองปอยเปต โดยจับกุมได้ณหมู่บ้านหรู ย่านรัชดาภิเษก พร้อมยึดทรัพย์สินได้จำนวนประมาณ 15 ล้านบาท ถูกชุด PCT กับสืบนครบาลจับกุมเมื่อ 5 กุมภาพันธ์ 2568 และขยายผลพบกระเป๋าวอลเล็ตลับ จนนำไปสู่การอายัดเงินกว่า 84 ล้านบาท รวมทรัพย์สินที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดและอายัดไว้ทั้งหมดประมาณ 100 ล้านบาท และสามารถพบว่าผู้ต้องหาพัวพันธุระจัดหาคนไปยังพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยภายในโทรศัพท์มือถือของบอสจีนทั้งสองพบว่าเป็นแอดมินที่ควบคุมระบบหลังบ้านที่ใช้หลอกลวงจนค้นพบรังปลวกในประเทศไทย เป็นเจ้าของบริษัทภายในประเทศไทยเพื่อใช้ขโมยข้อมูลส่วนบุคคล และนำไปขายให้กับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยตรวจพบว่ามีข้อมูลบุคคลรั่วไหลไปแล้วกว่า 88,000 ราย โดยใช้ชื่อบริษัทอำพรางให้ประชาชนโอนเงินเข้ามาลุ้นชิงของรางวัล นำมาสู่การเปิดปฏิบัติการทลายรังปลวกบอสจีนในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เวลา 13:30 น.พลตำรวจเอกธัชชัย ปิตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสยามบุญสม สั่งการเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด PCT และสืบนครบาลสน.สุทธิสารกว่า 50 นาย นำหมายค้นของศาลอาญาบุกเข้าไปในตึกอาคารเสริมทรัพย์ ถนนรัชดาภิเษก แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ